โปะชอบกินพะโล้โปะกินเก่ากางกะหรี่วะแต่แกงกล้วยบดชีแต่โปโปไม่กินกล้วยนะ
โปโปะ เกลียด กล้วย โปโปะเกลียดกล้วยโปโปะเกลียดกล้วย
งั้นกล้วยพะโล้ต้องมาแล้วโปโปะเกลียดกล้วย เพราะปกไม่ชอบกล้วยโปโปะไม่ชอบกลิ่นของกล้วยกล้วยมันเหม็น น้ำแข็งก็กล้วยอย่าพูดสิเดี๋ยวก็อ้วกหรอก แสดงว่า choco banana ก็มาสิ
โปโปะไม่ชอบช็อกโกแลต แล้วก็ไม่ชอบกล้วยเพราะงั้น choco banana เนี่ย เป็นอะไรที่โปโปะเกลียดมากๆไม่กินไม่กินไม่กิน
กลัวเหม็นได้ไงชื่อก็บอกอยู่ว่ากล้วยหอม
เหม็น มันเหม็นมาก โปโปเกลียดกล้วย กล้วยมันเหม็น
จริงๆนะกล้วยมันเหม็นน่ะทุกคนโปโปะ ไม่ชอบกล้วย
กล้วยมันเหม็น กล้วยมันเหม็น กล้วยมันไม่อร่อย กินแล้วจะอ้วก
เกลียด ฉันเกลียดกล้วย